สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้ ผัก smooth salmon seal นี่ใหญ่แล้วเด้อค่ะ นี่ นี่นี่นี่เขาใหญ่แล้ว ลักษณะเขาสิ มีดอกออกมานำก้านแบบนี้ค่ะ นี่ อันนี้คือ smooth salmon seal เด้อพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คู่เหมือนของเขาที่ว่ากินแล้วตาย คู่เหมือนของเขาที่ว่ากินแล้วตายนั่น ดอกเขาสิออกยอด ออกนำยอดนี่เด้อค่ะ ดอกเขาอะ เขาสิมี เดี๋ยวถ้าจุลี่ย่าง ไปนี่ เข้าป่าไปนี่คันพ้อเดี๋ยวจุลี่สิถ่ายให้เบิ่งอีกชนิดหนึ่ง ชนิดที่ว่ากินแล้วตายเด้อค่ะพี่น้อง ที่เป็นคู่เหมือนของเขาค่ะ นี่ ชนิดนี้ smooth salmon seal ลักษณะเขาก็สิประมาณนี้ค่ะ ไปค่ะบัดนี้ เข้าป่ากันต่อค่ะ มื้อนี้จูลี่สิ ย่างออกข้างบ้าน ไปทางนี้เด้อค่ะพี่น้อง พระเอกใส่งานค่ะ พระเอกใส่งานค่ะมื้อนี้ พระเอกใส่ให้ไปเบิ่งข้างบ้านทางนี้ให้แน่ว่าซั่น แล้วว่าเราได้ยินเสียง บ่แน่ใจมันเสียงอีหยังว่าซั่น ให้ไปเบิ่งให้ จูลี่ก็เลยว่าสิพาพี่น้องไปเลาะนำกันเนาะค่ะเนาะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้ฮอยพระเอกเรามาเอาฟืนนะคะนี่ นี่เรามาลากฟืนจากหม่องนี้ล่ะค่ะ นี่ เห็นฮอยอยู่นี่ค่ะพี่น้อง ฮอยสัตว์ก็มี ฮอยใหม่ๆอยู่ค่ะ ฮอยสัตว์ก็ได้ พระเอกเรามาฮอดนี่ เราบ่ได้เลยไปต่อเนาะค่ะ เดี๋ยวเราสิเลยไป ต่อไปเบิ่งดูว่ามีหยังบ่เนาะพี่น้องเนาะ ว้าว ปาดมากองใหญ่แท้เนี่ยพี่น้อง เอ๊ะมันหมีบ่ฮึ หมีเขาสิฮอยนี่อยู่บ่ฮึพี่น้อง ฮอยมูลสัตว์เด้อนี่ นี่ กองบักอย่างใหญ่เลยค่ะ เอ๊ะสิแม่นฮอยหมีบ่เนาะบัดนี้ ย้านแม่นหมีดอกค่ะ เบิ่งทรงอะ สงสัยสิเป็นมูลหมีดอกค่ะ พี่น้องคิดว่านะ พระเอกบอกว่า Open your eyes, open your ear ซั่น ลาวบอกพี่น้องก่อนสิออกจากบ้าน พระเอกบอก ให้เจ้า stay alert ไว้เด้อว่าซั่น ความสั่งเสียค่ะพี่น้อง ความสั่งเสียก่อนออกจากบ้าน แต่พูดถึงจูลี่ก็บ่ย้านดอกเด้อค่ะ เพราะว่าจูลี่ย่างจนชินแล้วค่ะ ได้ยินเสียงบ่ เห็นแต่โตเขา กวางค่ะ เก้งกวางค่ะ ได้ยินเสียงเก้งเสียงกวาง เห็นโตเขาอยู่ดอกค่ะพี่น้อง ลุดๆอยู่ เว้าฮอดไสแล้วบัดเนี่ย ลืมซ้ำ เคยมี FC เม้นเข้ามาถามจูลี่อยู่ว่าพี่จูลี่เข้าป่าบ่ย้านบ่ว่าซั่น เข้าป่าผู้เดียวบ่ย้านบ่ว่าซั่น จูลี่ย่างจนชินแล้วค่ะ พี่จูลี่ชินแล้ว พี่จูลี่บ่ย้านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ย่างจนชินแล้ว ถิ่นเจ้าของแล้ว คนที่สิย้าน ก็คือหมีล่ะค่ะ ที่สิย้านพี่จูลี่เนาะ พี่จูลี่บ่ย้านค่ะ แล่นไวอยู่ค่ะ พี่จูลี่แล่นไวอยู่ค่ะพี่น้อง พอดีเห็นเก้งคือกวางบ่รู้สองโต แล่นขึ้นเขาไปทางพุ้นล่ะค่ะ อันมี FC ถามพี่จูลี่เข้ามาคือกันบอกว่า มีสัตว์ เอ้ย มีงู มีงูมีพิษบ่ งูมีพิษบ่มีเด้อค่ะ งูมีพิษแถบจูลี่บ่มี แต่ว่างูอันที่เพิ่นเอิ้น garden snake น่ะมีอยู่ค่ะ งูชนิดนั้นบ่มีพิษ แล้วก็งูชนิดนั้นเขาก็บ่อยู่ในป่าเด้อค่ะพี่น้อง เขาสิอยู่เลาะบ้าน เลาะนำบ้านนำเมือง มากกว่าอยู่ในป่าเด้อค่ะ สรุปแล้วก็คือบ่มีงูค่ะ บ่มีงูมีพิษ เว้าผิดค่ะ บ่มีงูมีพิษเนาะค่ะเนาะ ไหนๆย่างมาฮอดเลาะนี่แล้ว เห็นต้นงิ้วป่าต้นนี้ เลาะจักหน่อยก่อนนะพี่น้อง มันเคยขึ้นอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าปีนี้บ่ทันได้เห็นดอกค่ะ ปีนี้ อันผักกูดสามงามก็กำลังขึ้นเต็มอยู่ค่ะ สูบลูบสับลาบอยู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวจูลี่เลาะแป๊บนึงเด้อค่ะ จักสิมีบ่มีบุ เห็ดก็ได้ เบิ่งก่อน สรุปแล้วบ่เห็นค่ะ บ่เห็นต้นน่ะ เดี๋ยวสิเลยมาเบิ่งอีกต้นหนึ่ง นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นงิ้วป่า นี่ต้นงิ้วป่าต้นนี้ค่ะ สูงอัดลาด โอ้ย ย้อนแสงซ้ำ บ่เห็นนะคะ นี่ ต้นใหญ่ซื่อๆ แฮ่งบ่มีเห็ดค่ะ สรุปแล้วบ่พ้อหยังค่ะ จูลี่ย่างมาจนสุดที่แล้วค่ะ สุดที่สุดทาง ย่างมาสุดที่สุดทางบ้านเจ้าของแล้วค่ะ บ่พ้อหยังค่ะ มีแต่ต้นงิ้วป่า ต้นใหญ่หลายค่ะ ต้นนั้น แล้วก็อีกต้นนี้ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ต้นใหญ่ๆ นี่ ใหญ่เทิง แต่บ่มีเห็ด ใหญ่แบบนี้เขาเอิ้นใหญ่บ่ถืกทหารค่ะ <laughs> ใหญ่บ่ถืกทหารเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ บ่มีเห็ดให้กิน พุ้นเด้อค่ะ ป้ายปักเขต เขตแดน สุดเขตแดนค่ะ เขตแดนพื้นที่บ้านเจ้าของกับที่หลวงค่ะ สรุปแล้วบ่มีหยังค่ะ เดินมาสุดแล้วไม่มีอะไร นี่พี่น้องต้นงิ้วป่าต้นใหญ่หลายค่ะ นี่ต้นนี้ ใหญ่ขนาด แต่ว่าที่มันผัดเป็นข้าง มันผัดเป็นหินค่ะ มันบ่แม่นเป็นดินเนาะพี่น้อง มันเป็นหิน มันก็เลยบ่มีเห็ดปานใด คิดว่านะ พ้อแต่เห็ดป่า <laughs> เห็ดป่าชนิดนี้มันหยังบุนี่ นี่ ดอกเป็นสีมนๆ ดอกสีนวลๆ ดอกสีมนๆ นวลๆ ค่ะ นี่ เห็ดอิหยังบุ จูลี่ก็บ่รู้ดอกค่ะ เห็นก็เลยถ่ายให้เบิ่ง นี่ หลายดอกอยู่ค่ะ อยู่นำกันนี่ เป็นกลุ่มอยู่ ไม่มีอะไร เดี๋ยวจะวนกลับแล้วค่ะ นั่นเด้อ เหลียวลงไปค่ะพี่น้อง ได้ยินเสียงน้ำ ได้ยินเสียงน้ำไหลบ่บุเนาะค่ะเนาะ เหลียวลงไปน่ะ มันก็สิไหลลงไปท่อนกับสระบ้านจูลี่นั่นล่ะเด้อค่ะ คือสิบ่พาลงไปทางนั้นดอกค่ะพี่น้อง เป็นสีชันๆ คือสิบ่พาไปทางนั้นค่ะ มื้อนี้เลาะคืน โง่คืนบ้านทางเก่าค่ะ มื้อนี้ บ่พ้อหยังค่ะ มื้อนี้ บ่พ้อหยังค่ะมื้อนี้ ได้ยินแต่เสียงนกเสียงกาค่ะ เห็ดเหิดบ่พ้อ แล้วก็เห็นแต่ดากเก้งดากกวางสองโต <laughs> กระโดดขึ้นเขาไปเนาะพี่น้องเนาะ ทางพุ้นก็สั่นๆ ไปซะนะบัดนี้ โง่คืนบ้านค่ะ บ่พ้อหยังเฮาอะมื้อนี้ สรุปแล้วจูลี่สิโง่คืนบ้านค่ะ โง่ทางเก่า โง่กลับทางเก่าค่ะ บ่ไปทางใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ คันซั้นกะ คลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มื้อนี้เลาะมาเล่นซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย บ่พ้อหยังค่ะมื้อนี้